รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ใน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนกครับ
สวัสดีค่ะพี่ว่าน
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนอยู่ที่
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ที่ศูนย์สาธิตการเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะครับมาดูเรื่องราวแล้วก็ภารกิจนะครับของทางกองทัพภาคที่ 2 ที่เข้มข้นมากๆเลย มี 2 ภารกิจหลักๆด้วยกันนะที่เราจะนำเสนอในวันนี้
ค่ะ
ภารกิจแรกของทางน้องนกเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ภารกิจแรกของนกนะคะเกี่ยวกับโครงการค่ะพี่ว่านเป็นโครงการหยุดภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะพี่ว่าน
โซลาร์เซลล์ที่เราเคยเห็นเป็นแผงตามหลังคาบ้านแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ
แต่สามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาลดภัยแล้งได้จริงเหรอครับ
จริงค่ะพี่ว่านเพราะว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 นะคะร่วมกับกระทรวงพลังงานได้ติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะใช้สำหรับสูบน้ำใต้ดินเนี่ยให้กับประชาชนเพื่อนำไปเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนนะคะทั้งน้ำกินน้ำใช้แล้วก็ทำการเกษตรกรรมปลูกพืชใช้น้ำน้อยแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องของภัยแล้งเลยค่ะซึ่งเขาทำกันที่นิคมเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อย่าบอกว่าพืชผักที่เราเห็นตรงนี้
ใช่แบบนี้แหละค่ะ
เป็นพืชผักจากทางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา
ถูกต้องค่ะพี่ว่าแล้วดูผักนะคะสดมากๆสดจริงๆค่ะ
ตายละ นี่แค่ภารกิจแรกนะ
ค่ะ
มาดูภารกิจที่ 2 กันนะครับถ้าว่าคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับจาก 2 พายุด้วยกันก็คือพายุโพดุลแล้วก็พายุคาจิกินะครับได้รับผลกระทบเนี่ยหลากหลายพื้นที่หลากหลายจังหวัดในทางภาคอีสานนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรและจังหวัดร้อยเอ็ดแต่โดยเฉพาะเลยนะครับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้รับผลกระทบอุทกภัยน้ำท่วมหนักที่สุดเลยจากเหตุการณ์นี้นะครับพอน้ำลดนะครับทางกองทัพภาคที่ 2 ไม่นิ่งนอนใจนะครับได้รับมอบหมายนะครับมอบหมายให้หน่วยงานของทางมณฑลทหารบกที่ 22 นะครับเข้าไปฟื้นฟูดูแลช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีตลอดเวลาเลยจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมน้องนกเชื่อไหมว่าตอนที่เราถ่ายทำณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่ๆทหารหาเนี่ยยังช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่เลย
โอ้
โอ้โหเนี่ยครับเป็นภารกิจที่น่าสนใจมากๆแต่จะให้ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่ละเอียดนะครับเท่ากับท่านพลโทธัญญาเกียรติสารท่านแม่ทัพภาคที่2ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2นะครับท่านจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
กองทัพภาคที่ 2 ได้ทำโครงการหยุดภัยแล้งด้วยแสงพระอาทิตย์นะครับ โดยการให้ มีการทำระบบน้ำสูบน้ำด้วยไฟฟ้าจากแสงพระอาทิตย์นะครับ ในการดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมา ช่วงนี้เราใช้น้ำจากใต้ดินเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำที่มีความสะอาดมากกว่าน้ำผิวดินนะครับ ซึ่งปัจจุบันในพื้นที่อีสานน้ำผิวดินมีปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างมาก ทางกองทัพเลยมุ่งหน้าไปมุ่งใช้ในพื้นน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดินเป็นหลักคือน้ำบาดาลของบ้านเรานะครับ โดยการติดตั้งระบบน้ำแล้วก็สูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาเข้าสู่ระบบการจ่ายน้ำให้กับชาวบ้าน ซึ่งโครงการนี้เรากองทัพภาคที่ 2ได้ทำมาในปี 2559 แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ของงบประมาณจากกองทุนพลังงาน กระทรวงพลังงานท่านได้มอบงบประมาณให้ดำเนินการในพื้นที่ ทั้ง 17 จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ มี 3 จังหวัดที่เรายังไม่ได้ดำเนินการให้ แต่ในปีนี้เราจะทำให้ครบทั้ง 20 จังหวัด เราต้องการทำเป็นต้นแบบเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเอาไปขยาย โดยเฉพาะหน่วยงานเกี่ยวกับการส่งเสริมท้องถิ่น ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหลาย ซึ่งสามารถของบประมาณจากกองทุนได้นะครับ ซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมานั้นถือว่า เราเป็นที่น่าพอใจในการแก้ปัญหาภัยแล้ง เพราะในช่วงฤดูแล้งเนี่ย ปัญหาของภาคอีสานคือเราขาดเรื่องน้ำกองทัพ ทราบเรื่องนี้และได้รับทราบปัญหาจากประชาชน จึงได้ให้หน่วยในพื้นที่ได้ประสานแล้วก็ให้ชาวบ้านและราษฎรรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ร้องขอขึ้นมา บางส่วนองค์กรไหนที่เข้มแข็งเราก็จะขอให้โดยตรงนะครับ ส่วนตัวองค์กรไหนแล้วแต่ที่ยังขาดความเข้าใจ ยังไม่เข้าใจในระบบการขอจากกองทุนพลังงาน เราจะส่งเจ้าที่ทหารไปประสานงาน แล้วก็ให้เขารู้วิธีในการขอนะครับ ส่วนสุดท้ายถ้า ราษฎรกลุ่มใดไม่มีการสนับสนุนกองทัพโดยกอมน.ภาค 2 จะดำเนินการให้นะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราได้มา 300 กว่าโครงการครอบคลุม 17 จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูหนาวที่กำลังจะพ้นไป หลังนั้นจะเข้าสู่ฤดูแล้ง ซึ่งก็เป็นที่ทราบดีว่าสิ่งที่จะกระทบในภาคอีสานเราคือปัญหาภัยแล้ง ตอนนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้เตรียมการในเรื่องของการสนับสนุนพี่น้องประชาชนภาคอีสาน โดยทางรัฐบาลได้มอบให้กองทัพภาคที่ 2 ร่วมกันในการขุดเจาะบ่อบาดาล และก็ส่งเสริมการใช้น้ำอย่างประหยัดต่างๆนะครับ เราให้ชุดปฏิบัติการทั้งหลายได้เข้าไปพบปะประชาชนว่าให้เตรียมรับสถานการณ์ภัยแล้งตั้งแต่บัดนี้นะครับขณะเดียวกันหน่วยเราทุกหน่วยในพื้นที่ต่างๆ เราสั่งการให้เตรียมการช่วยเหลือประชาชนอย่าง อย่างเต็มที่นะครับ โดยขั้นต้นเนี่ยก็จะเตรียมเรื่องการขนน้ำการแจกน้ำให้กับประชาชน ส่วนในระยะยาวนะจะประสานงานกับส่วนราชการต่างๆ มาดำเนินการในเรื่องการขุดเจาะบ่อบาดาลบ้าง หรือการทำระบบ ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ซึ่งเราได้ทำมาได้เห็นเกิดประโยชน์ แล้วชาวบ้านมีความต้องการสูงนะครับ แต่ก็ยังติดขัดเรื่องงบประมาณ เราได้ประสานส่วนราชการต่างๆ ลงมาทำดำเนินการ คิดว่าในระยะยาวเราจะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งในภาคอีสานได้ครับ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมายปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย หนึ่งเรามีผักเอาไว้กินสองเปลี่ยนที่ดินให้มีค่าได้สามคือความรู้นั่นไง ที่เราทำได้ด้วยตัวเราเอง ออกกำลังกายจับจอบเสียมเต็มเปี่ยมด้วยแรงบทเลง ให้มีสุขีปรีเปร
พวกเราพร้อมที่จะเรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์หรือยังครับ
ครับผู้พันครับ วันนี้พวกเราเดินทางมาจากค่ายสุรารีมาจนถึงพื้นที่วังน้ำเขียวตรงนี้ เราได้มีการปลูกผักรดน้ำผักขนผักไปขายที่ตลาด แล้วเห็นมีแผงโซลาร์เซลล์เกี่ยวข้องในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ช่วงแล้งนะครับ น้ำจะเหลือน้อย ดังนั้นเราก็นำโซลาร์เซลล์มาในการสูบน้ำใต้ดินให้กับเกษตรกรในการปลูกผักครับ
ครับผู้พันครับแสดงว่าในพื้นที่วังน้ำเขียวส่วนตรงนี้ ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ใช่ไหมครับ ถึงได้นำแผงโซลาร์เซลล์ติดเพื่อที่จะนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ใช่ไหมครับ
ครับในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า เราสามารถใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ในการผลิตไฟให้กับเกษตรกรได้ครับ
แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกองทัพบกครับ
ครับสำหรับกองทัพบกนะครับ จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยนะครับ โดยเฉพาะ ภัยแล้งนะครับ ดัง คำที่ว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ พวกเราทุกคนเข้าใจดียังครับ
ครับ
นิคมเศรษฐกิจพอเพียง วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ยินดีต้อนรับครับ
เย้
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบรุนแรงจากอุทกภัยน้ำท่วมจากพายุโพดุลและพายุคาจิกิ ประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้รับความเดือดร้อน 42,383 ครัวเรือน พื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหาย 639,556 ไร่ หลังจากสถานการณ์หลังน้ำลดนะครับจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการฟื้นฟูบูรณะการซ่อมแซมสร้างบ้านให้กับประชาชน มีการซ่อมแซมวัดโบสถ์โรงเรียน และมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โดยกองทัพภาคที่ 2 ท่านพลโทธัญญาเกียรติสาร ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ได้มอบหมายให้หน่วยงานของมณฑลทหารบกที่ 22 ท่านพลตรีรณกรปานกุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 กรมทหารราบที่ 6 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 6 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6
กรมทหารพรานที่ 23 กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 และแพทย์เดินเท้าให้บริการทางการแพทย์กับพี่น้องประชาชน พร้อมจัดโรงครัวพระราชทาน การดำเนินการนั้นเริ่มตั้งแต่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมจนถึงหลังน้ำลด โดยประกอบอาหารปรุงสุกให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย และกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนี้ ดังคำที่ว่า
ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
ปัญหาน้ำท่วมในห่วงที่ผ่านมาในห่วงเดือนสิงหากันยาช่วงที่ผ่านมาซึ่งพายุ 2-3 ลูกได้เข้าในพื้นที่อีสานตอนกลางแล้วก็ไปไหลออกทางพื้นที่อุบลนะครับแต่ลูกสุดท้ายลงในพื้นที่อุบลทำให้เกิดการน้ำท่วมค่อนข้างที่จะยาวนานในพื้นที่เหล่านั้นนะครับกองทัพภาคที่ 2 ได้เข้าไปตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากทราบว่ามี ภัยน้ำท่วมเข้ามาแล้วเราได้ใช้กำลังในพื้นที่เกือบทั้งกองทัพภาคไปสนับสนุนการปฏิบัติของส่วนราชการจังหวัดและแก้ปัญหามาโดยต่อเนื่อง แต่สุดท้ายนะปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมจบไปแล้วนะครับคลี่คลายสถานการณ์ได้แต่ยังมีราษฎรที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยที่ทำกินและ วัดโรงเรียนที่ เกิดปัญหาในเรื่องของผลกระทบจากข้าวของเสียหายทำให้เราได้คิดว่า จุดนี้ที่จะทิ้งกำลังและคงกำลังไว้ในพื้นที่จนกว่าจะบ้านหลังสุดท้ายจะดำเนินการเสร็จนะครับปัจจุบันเรายังมีกำลังทหารของเราจากมณฑลทหารบกที่ 22 และหน่วยในจังหวัดอุบลราชธานีทำการฟื้นฟูและปรับปรุงบ้านให้กับราษฎรในพื้นที่มาเป็นระยะนะครับปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่โดยใช้เงินจากงบบริจาคของส่วนราชการของส่วนภาคเอกชนต่างๆและบางส่วนมาจากงบราชการซึ่งเราได้กำลังดำเนินการอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ครับ
กองบัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสา
ขอบคุณ กองทัพบกที่มาสร้างบ้านให้ยาย
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ขอบคุณที่ว่าทีมกันจ้า
คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเยี่ยม
ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่
ในนามของกลุ่มคริสตชนคาทอลิก ขอขอบคุณกองทัพภาคที่ 2 เป็นอย่างสูง ที่มาช่วยบูรณะฟื้นฟูซ่อมแซมหลังจากน้ำท่วมโบสถ์ของเรานะครับให้กลับสู่สภาพเดิมด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งชุมชนครอบครัวในหมู่บ้านของเราด้วยนะครับ
ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเรา
เจริญพร ต้องขอขอบคุณทหารพรานที่ 23 ที่มาช่วยฟื้นฟู วัดคูเดือหลังน้ำท่วมที่ผ่านมาขอเจริญพร
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบ 6 ร่วมกับชาวบ้านบ้านท่าคลองเหล็กจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยการร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูพื้นที่หลังจากภัยพิบัติน้ำท่วมครับ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะ
พวกผมก็เหนื่อยนะครับ แต่เห็นประชาชนมีความสุข พวกผมก็ยิ้มได้ครับ
ไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ผมและคณะต้องขอตัวไปเยี่ยมบ้านหลังอื่นต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกับน้องๆนะครับ นั่งอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา น้องๆเขาน่ารักมากเลย เรียนอยู่ชั้นอะไรกันจ๊ะ นี่
2นี่คืออนุบาล2นะคะ
ใช่อนุบาล2ครับ แล้วก็วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีนะครับ เป็นวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็วันเด็กแห่งชาติของทุกปีนะครับ ก็จะมีคำขวัญประจำวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับ โดยในปีนี้ปีพุทธศักราช 2563 ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ให้คำขวัญวันเด็กเอาไว้ว่าครับ
เด็กไทย ยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทยค่ะ และถ้าน้องๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะได้ปฏิบัติตาม ก็จะเป็นเด็กดีของประเทศนะคะ รวมถึงน้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ และนอกจากภาพบรรยากาศน้องๆที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีภาพการมอบของขวัญในวันเด็ก ที่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์อนุบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีมาฝากคุณผู้ชมให้ชมกันด้วยค่ะ ซึ่งนำโดยท่านพลตรีรณกรปานกุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ติดตามชมให้ได้ช่วงท้ายรายการค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับ ย้ายเวลาออกอากาศนะครับ เป็นวันศุกร์เวลา 13:40 น.จนถึงเวลา 14 นาฬิกานะครับ ติดตามรับชมกันได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกกดหมายเลข 1 นะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับน้องๆสวัสดีกันพร้อมกันเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย
บ๊ายบายแล้ว
้
บ๊ายบาย
หนึ่งนับถือศาสนา
ป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา